เราอยู่ที่ทะเลสาบล,ล,ล,ลาลูสเล็กเดลาลูสนะคะเล็กเดลาลูสดูกันดเด็กตื่นเต้นมากนี่เล็กเดลาลูส View. For this pink You have green Denne har rød farge. Jeg farger denne rød. ที่นี่คือทะเลสาบที่เรียกในชื่อแล็กเดลาลูสนะคะเป็นทะเลสาบเทียมด้านออซเซเซียนของโวที่ด้านล่างหกเขาลูสตอนบนนะคะมีความลึก20เมตรวางในแอ่งขนาด11เ็ฮกเตอร์นะคะใช้สำหรับความต้องการของอุตสาหกรรมและการชนระทานส่วนครั้งนี้เราจะพาทุกคนเดินรอบทะเลสาบชมความงามของธรรมชาติในช่วงฤดูการใบไม้ผลนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ เราแม่ข้างล่างเหรอเราไม่ขึ้นมาหาแม่เหเรอเ,เราขึ้นมาหาแม่สิ J'avais pas assez d'eau. ข้ามไปเลยกระโดดจึงพี่มาดิกระโดดจึงมาดิกระโดดนี่แล้วแม่แล้วแม่ก็จะไปตรงนี้นี่แม่ไปตรงนี้ไงคะนี่ปึ๊บว้า for this time we walk around the lakes to see what looks like we have also the roads upstairs too easy to walk but we just want to walk close to the lake so we choose this path to near the lake better. it's beautiful day good weather มันมีที่ลงตรงนั้นนิดนึงเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะนี่ลงไปดูตรงนี้ลูกนี่นี่นี่ลงมาดูตรงนี้ลงไปเลยค่ะลงไปเลยค่ะเดินไปเลยลูกเดินไปตรงนน้นเดินไปเลย

ล่ะลา Why you have to go like this? Adventure ล oh uh ่ะล่ะล่ะล่ะ Not for peace ห้ามล้มนะอ่าฮะ 啊！Ah. We have to walk in the small roads. We, okay, like okay, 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 okay. we have to call the stream. ต้องเดินผ่านอีกแล้วโอซ่วนที่เพื่อมาดีอาโวมาดีเดินไปหามป,ปะฟ้า

Vous les aurez sur le chemin. Gracias.